นะครับในภาพนี้นะครับ เด็กๆก็ยังไม่เห็นว่า ไม่เห็นสัญลักษณ์เนาะ ว่าเส้น1กับเส้น2เนี่ย มันมีการขนานหรือเปล่าไม่มีนะไม่มีสัญลักษณ์การขนานเนาะ งั้นเราต้องตรวจสอบครับ เราพบว่านี่เส้นตัด ลองนึกนี่เหมือนกับเป็นตัวท่อสองมุมนี้อยู่ในท่อมันคือมุมภายใน เทียบกับตัวเส้นตัดแล้วมันอยู่ทางด้านขวามือของเส้นตัด มุมสองมุมเนี้ยเมื่อเทียบกับตัวเส้นตัด มันเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดแล้วนะ งั้นเราเช็คผลรวมก่อน ผลรวมมุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด สำหรับรูปนี้นะครับ มันเท่ากับ98บวก82เท่ากับ180องศาพอดีเป๊ะเลยครับ ดังนั้นเด็กๆจะสรุปว่า ไงครับ สรุปว่าไงครับตอนนี้ผลรวมมันรวมได้180เด็กๆสรุปว่า อย่าเอาแต่ลอกเร็ว สรุปผลได้แล้วจะสรุปว่า เส้นที่หนึ่ง ขนานกับเส้นที่สอง รูปต่อไปเหมือนกันเลยรูปเดียวกันเลย เปลี่ยนขนาดของมุมเฉยๆ ดังนั้นเราเช็คผลรวมเลยนะครับ ผลรวมเนาะ94กับ81 175อ้าวมันก็ไม่เท่ากับ180แล้วสิ ตามทฤษฎีบอกว่าถ้ารวมแล้วไม่ได้180เราจะสรุปว่า ใช่แล้ว เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองไม่ขนานกัน อ่ะนี่ไม่เขียนเยอะแล้ว ภาพต่อไป ทำไงบ้าง ตอบครูก่อน132กับ48เป็นมุมภายในป่ะ เป็นอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดป่ะ ข้างไหนของเส้นตัด ขวา ดังนั้นเช็คผลรวมเลย เพราะฉะนั้นสรุปว่า สรุปเส้นที่หนึ่งขนานกับเส้นที่สอง รูปต่อไปก็เหมือนรูปก่อนหน้าเลยแค่ขนาดองศาไม่เท่ากัน มางั้นเช็คผลรวมเลยครับ ผลรวม มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันเนาะ138กับ54 192อ้าว มันก็ไม่เท่ากับ180ละสิ ถ้ารวมแล้วไม่ได้180จะสรุปว่า สรุปว่าเส้นที่หนึ่งไม่ขนานกับเส้นที่สอง ตอนนี้ รูปแบบนี้มองออกไหมครับ ภาพมันเหมือนกับมันหมุนตะแคงเหมือนกับมันหมุนมาครับ เนี่ยมีภาพเนาะถ้าเราต่อเส้นนี้ออกมาต่อเส้นนี้ลงมา เนี่ยก็เป็นภาพปกติละ นี่คือตัวเส้นตัด สองมุมนี้ จึงเป็นมุมภายในครับเนี่ยเหมือนอยู่ในท่ออย่างนี้เนาะ เป็นมุมภายในเนาะอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดครับคือมันอยู่เหนือเส้นตัดครับ ดูออกยัง เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดแล้วมันอยู่เหนือเส้นตัดเหมือนกันนะครับ เอาล่ะงั้นเราก็เช็คผลรวมเลย ผลรวมมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด ตอนนี้ก็คือ71บวกกับ109มันก็รวมได้180พอดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะสรุปว่า เส้นที่หนึ่งขนานกับเส้นที่สอง ภาพต่อมาก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแค่มันหันกันคนละทางแค่นั้นเองนะ แต่ทั้ง111และ73ก็เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดทั้งคู่เลย ดังนั้นตรงนี้ก็เช็คผลรวมครับ เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดทั้งคู่เลยนะครับ111บวก73 184 184มันก็ไม่เท่ากับ180เพราะฉะนั้นอันนี้จะสรุปว่า เส้นที่1ไม่ขนานกับเส้นที่2